หนูจะตัก
โอเคตักไปเลย อันนี้น่าจะมีเลขหรือเปล่า โอ้โหไบร์ทตักมาอีกแล้ว
ไม่ว่าเลขหก
เลขอะไร เลขหก
เออกระต่าย
อ้าวได้กระต่าย
เลขกระต่า
ได้กระต่ายน้อยเลขหกนะครับอุ้มไปเลย
ย เลขหก
โอ้โหมันเปียกหมดเลยอะเราเลยไม่รู้เลยว่าเลขอะไร
ใช่มันเปียกอันนี้เลขสี่ของบิ
ใช่มันเปียก
เฮ้ยของบิงยังชัดอยู่ของบิงได้เลขสี่นะมองออกมองออกเลขสี่คืออะไร
งอ่ะ
อันนี้หนูได้อันนี้ไปแล้วนะได้
ลองกดซิลองกดซิ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a
เด็กๆไปเล่นสระน้ำกันไหม
อืม
เล่นสระน้ำกันไหมเนี่ยมีสระน้ำอันใหม่มาขอดูหน่อยสิบิงหนูเอามาจากไหนอะลูก
เอามาจากที่ทะเล
ไปซื้อมาจากทะเลใช่ไหมไปเราแกะออกมาเลยดีกว่าแกะออกมาเลยค่อยๆแกะออกมาเลยลูกดูซิว่ามีสระน้ำหรือเปล่า สระน้ำสวยหรือเปล่า เฮ้ย อ้าว <laughs> ทำไมแกะออกมาเป็นเจ้าลิงอะเด็กๆเฮ้ยทำไมแกะออกมาเป็นเจ้าลิงอะแล้วสระน้ำอยู่ไหนอะเพื่อนๆงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าบิงไบค์พ่อแบงค์ว่าเราไปดูสระน้ำกันไหมป่ะป่ะเราไปดูกันว่าจะมีสระน้ำอยู่ที่บ้านเราหรือเปล่าได้ น้องๆอยากเล่นสระน้ำตามมาเลยนะตามมาเลย
เป็นอะไรก็ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันมีตัวอะไรอยู่ในสระน้ำเราอ่ะ
ใช่
มันมีเต็มไปหมดเลย
ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
แล้วทำไมมันมีมาอันนี้แถมมาให้ด้วยล่ะ
น้องบิงน้องบิงทำไมสระน้ำเราเป็นแบบนี้อ่ะ มีอะไรอยู่ไม่รู้เลยตอนนี้เด็กๆกำลัง
มันจะตัดแล้วนะ
ตักไข่เหรอตักอะไรกันเนี่ยอุ้ยเด็กๆจะตักได้อะไร
แม่ เราได้ตัวหนึ่งแล้ว
น้องไบร์ทได้อะไรมาดูสิเฮ้ยน้องไบร์ทตักได้อะไรลูก เฮ้ยน้องไบร์ทตักได้ปลาเฮ้ย มันเป็นปลาของเล่นน่ะมาอยู่ในสระน้ำของเราได้ไงเนี่ยเดี๋ยวพ่อดูก่อนนะเด็กๆอย่าพึ่งว่าในสระน้ำเรามีอะไรเนี่ย อุ้ยมีไข่ อุ้ยมีไข่อันนี้ไข่อะไรอ่ะ
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์เด็กๆจะตักขึ้นมาเหรอน้องไบร์ท อุ้ยน้องไบร์ทตักไข่ไดโนเสาร์มา
ตักให้ดูช้าๆ
เฮ้ย เหมือนมันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนะลองแกะดูสิ
พ่อหนูได้ตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กๆอย่าพึ่งนะพ่อแบงค์เหมือนเจอของขวัญน่ะอ้าว มีของขวัญต่างๆมาวางอยู่ที่สระน้ำบ้านเราพ่อแบงค์คิดว่าการที่เราจะได้ของขวัญเนี่ยมันมีเบอร์อยู่เห็นไหม
แต่ว่า
มันมีเบอร์หกเบอร์หนึ่งมีหลายเบอร์เลยถ้าเราอยากได้เบอร์ไหนอะเราต้องตักให้ได้เบอร์นั้น
อันนี้ไม่
อาจจะมีของเซอร์ไพรส์อยู่ในไข่ไบร์ทลองเปิดไข่สิ
ไม่มีอ่ะ
ดูสิ
ขอดูก่อน
ไปลองเปิดสิ
นี่กระดาษอะไรอ่ะ
หุย นั่นไงมีกระดาษด้วย
อะไรอ่ะ
กระดาษอะไรอ่ะ
เปิดดูก่อน
เปิดดูเปิดดู หุยกระดาษมันเปียกอ่ะ
ปากเปียก
หุยเลขสองหรือว่าเลขสาม
สอง แค่สองเขารู้ได้ไงอ่ะ
เลขอะไรลูกหนูได้เลขอะไร
คือหนูได้เลขสอง
เลขสองหรือว่าเลขสามลูก
สอง
เลขสองเหรอแล้วเราจะได้ชิ้นไหนอะเลขสองอะ
ทีนี้
ฮะ น้องไบร์ทได้งูไบร์ทเสียใจไหมเนี่ยได้งูอะ หนูชอบเหรอโอ้น้องไบร์ทได้งูนะครับต่อไป งูเลขสองโอ้นี่ไง ของรางวัลน่ะมีเยอะมากมายหลายรายการเลยนะน้องบิงน้องไบร์ทถ้าเราตักได้ไข่อะเราอาจจะมาเปิดรางวัลได้นะไหนน้องบิงตักมาแล้วเหรอ หุยน้องบิงตักไข่จากสระน้ำมา หุยได้อะไรเนี่ยบิงเปิดเองเลยนะครับ หุยหุยเปิดสิเปิดสิเบอร์อะไร หุยเหมือนอันเนี้ยจะมีน้ำเข้าไปอ้าวเลขหาย
เลยนะ
เออถ้าจะเป็นเลขหนึ่งนะบิง
ใช่หรือเปล่า
ใช่ของบิงเป็นเลขหนึ่ง
ไม่งั้นต้องรอให้ตักให้ครบอะ
เฮ้ย
เรียกหนูจริงด้วยค่ะ
เลขหนึ่งคืออะไรอ่ะ
เลขหนึ่งอ้าวแล้วของไหนด้วยอ่ะ
เอ้า นี่มันกระเป๋าแต่งหน้าหรือเปล่าน้องบิง เฮ้ยน้องไบร์ทได้เลขสองน้องไบร์ทได้งู
ไปได้งูไปแล้วเหรอ
ใช่
งูฉก
งูฉกไปแล้วอ่ามา ไบร์ทไบร์ทไบร์ทอย่าไปตักไอ้ตัวนี้นะ หรือว่าตัวนี้ไบร์ทตักตัวนี้ปะล่ะ ไบร์ทเอาตัวไหน
ไม่ ไม่หนูจะตัดตัว ที่ที่หนู
ตัวไหนตัวไหน
ที่หนูจะเอา
หุยบิงตักไปอีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูทีละคนดีกว่าเรามาลุ้นกัน
โอ๊ย
เปียกอีกแล้วน่ะ
โอ้ยมันเปียกของรางวัลเราสงสัยจะเปียกอะ
เดี๋ยวเราจะมาลองดู
โหเดาเลขไม่ได้หรอกอันเนี้ย
ว้าวไม่มีเลขอดได้
เรียกอะไรขอดูหน่อย
ละลายหมด
แปลว่า
อดได้ น้ำเข้าไปอยู่ในไข่อะเราก็เลยไม่รู้เลยว่าเราได้รางวัลอะไร
เลข สามแปลว่าเลขสาม
เลขอะไรลูก
สาม
เลขสามใช่เลขสาม
เลขสามจริงเหรอเลขสาม
ใช่เลขสามแล้วน้องบิงล่ะบิงได้เลขอะไร โอ้โหมันเปียกหมดเลยอะเราเลยไม่รู้เลยว่าเลขอะไร
ใช่มันเปียกอันนี้เลขสี่ของบิ
จำเสีย
เฮ้ยของบิงยังชัดอยู่
งอ่ะ
ของบิงได้เลขสี่นะมองออกมองออก
ขาดอ่ะ
เลขสี่คืออะไรอะ เลขสี่คืออะไรลองกดซิลองกดซิของน้องบิงได้เจ้าเหมียวแอบ
อันนี้หนูก็อันนี้ไปแล้วนะได้
แอบกินเหรียญหรือเปล่าอ๋อเป็นออมสินเหมียวอ่ะบิงอ่ะไปเลย
หนูจะตักกุ้ง
โอเค ตักไปเลย อันนี้น่าจะมีเลขหรือเปล่า โอ้โหไม้ตักมาอีกแล้วหุยหุยอันนี้ไม่เปียกครับเพื่อนๆไม่เปียกไม่เปียกเลขต้องชัดเจนแน่ๆเลย
ไม่เพียค่ะ เลขอะไรเลข
เลขอะไร
หก
เลขหก
กระต่าย
อ้าวได้กระต่าย
เลขกระต่ายเลขหก
ได้กระต่ายน้อยเลขหกนะครับอุ้มไปเลย
นี
อื่อุ้มกล่องไปด้วยสิ
กระต่ายมีขาเทียมด้วย
ใช่แถมขามาด้วยนะ น้องบิงเอาอีกเหรอ โหน้องบิงตักอีกแล้วอุ้ย
กบ
ได้อีกแล้ว
โอ้โหน้ำเจิงเลยอะ
อุ้ยอันนี้น้ำเข้าอีกแล้วอะ
น่าน่าจะเลขห้า
เราอาจจะไม่เห็นเลขนะ เราจะเห็นเลขหรือเปล่า
อันนี้น่าจะเลขห้า
หรือว่าอาจจะเป็นเลขห้า
ใช่เมื่อกี้ใบได้เลขสามบองถูกแล้วล่ะ
เฮ้ย
ใช่สัก
เลขห้าพ่อแบงค์เห็น เลขห้าจริงๆอันนี้เลขห้าจริงๆ
เลขห้าแม่จำได้กบเลขห้า
เลขห้าคืออะไรอ่ะ นี่ น้องบิงได้ตัวนี้
แพนด้ากินทุเรียน
ว้าวเลขห้า
เดี๋ยวให้ไป
ไบร์ทอ่ะได้ง
เราสรุปของรางวัลดิพี่ไบร์ทสิ
ู ใช่น้องไบร์ท
ไปได้ง
ไดู้งูหนึ่งตัวกระต่าย
ได้กระต่ายแล้วก็ได้จะบอง
แล้วก็ได้เจ้าบอง
นี่เหรอ
ไหนไหนเจ้าบองอ่ะเพื่อนๆยังไม่เห็นเลยอ่ะเจ้าบองได้ไปตอนไหนอ่ะเพราะแบงค์ไม่ได้ทันถ่ายเลย แล้วเจ้าบองมันกดได้ไหมลูกเรากดสิ นี่ของน้องวันน้องไบร์ท
ชิเฉอแมว
เปิดเพลงได้ไหม พูดพูดตามพ่อด้วย
เล่นน้ำได้ยัง
เปิดเพลงได้ด้วยว่าไงนะน้องบิง
เล่นน้ำได้ยัง
หนูอยากเล่นน้ำแล้วเหรอไปไปไปดูสิมาเดี๋ยวเรามาตักของออกให้หมดก่อน
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E.
น้องไบร์ทน้องไบร์ทเราตักของออกหมดแล้ว เราจะเล่นน้ำกันเลยนะหนึ่งสอง สาม
Farm, E I E I O.